ระบบการทะเบียนและสถิติชีพ เป็นระบบสากลที่ทั่วโลกให้การยอมรับว่าเป็นกลไกสำคัญในการรับรองสิทธิขั้นพื้นฐานแต่แรกเกิดของมนุษยชาติ ซึ่งแสดงถึงการมีตัวตนทางกฎหมายสำหรับทุกคน ขณะเดียวกันยังเป็นข้อมูลทางสถิติที่สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากร และวางแผนพัฒนาประเทศในด้านต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป สำนักบริหารการทะเบียน กรมการปกครอง เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่บริหารจัดการฐานข้อมูลประชากรของประเทศ เพื่อรักษาสิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นคนสัญชาติไทย ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ โดยฐานข้อมูลประชากรเริ่มตั้งแต่การเกิดจนถึงเสียชีวิต เพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิ การยึดถือเอาสิทธิต่างๆ ที่ไม่ใช่ของตนมาใช้โดยมิชอบ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหน่วยงานได้ดำเนินการคิดค้น วางแผน และพัฒนาระบบงานทะเบียน ให้สอดรับกับการใช้งานของทุกหน่วยงาน และอำนวยประโยชน์ให้กับประชาชนชาวไทยอย่างต่อเนื่อง สำนักบริหารการทะเบียน กรมการปกครอง ได้ดำเนินงานพัฒนาระบบงานทะเบียนราษฎร และบัตรประจำตัวประชาชน แบ่งออกเป็น 5 ระยะ ระยะแรก การสำรวจสำมะโนประชากรแห่งชาติ เริ่มจากปี 2499 ถึง 2526 ได้สร้างเอกสารครัวเรือนขึ้น ถือเป็นเอกสารตั้งต้นในระบบทะเบียนราษฎรของประเทศไทย ซึ่งใช้วิธีบันทึกรายการต่างๆด้วยมือ ระยะที่ 2 สร้างฐานข้อมูลประชากรและบ้านเป็นครั้งแรก ช่วงปี 2527 ถึง 2539 เป็นรูปแบบการใช้เทคโนโลยีแบบศูนย์กลาง โดยมีการจัดทำเลขประจำตัวประชาชน เลขรหัสประจำบ้าน และบันทึกข้อมูลจากเอกสารเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งฐานข้อมูลทะเบียนกลางนี้ได้กลายเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่ภาครัฐและประชาชนสามารถนำไปใช้ดำเนินงานต่างๆได้ และในช่วงปี 2530 ถึง 2539 ได้เริ่มใช้ฐานข้อมูลในการออกบัตรประจำตัวประชาชน ระยะที่ 3 จากระบบมือเป็นระบบคอมพิวเตอร์ ในช่วงปี 2540 ถึง 2547 เข้าสู่ยุคการปฏิรูปการบริการณสำนักทะเบียน เปลี่ยนจากระบบมือเป็นระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดแบบออนไลน์เรียลไทม์ โดยระบบจะจัดเก็บภาพใบหน้าและภาพลายนิ้วมือไว้ เพื่อพิสูจน์ยืนยันตัวตนบุคคลได้ต่อไป และในปลายปี 2548 รัฐบาลได้ขยายการบริการให้ครอบคลุมกลุ่มบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยที่อาศัยในประเทศไทยเป็นเวลานาน และเปิดให้บริการงานทะเบียนและบัตรให้กับคนไทยณต่างแดน ระยะที่ 4 บริการเชื่อมโยงระบบคอมพิวเตอร์ เริ่มตั้งแต่ปี 2548 โดยเริ่มเปิดให้บริการเชื่อมโยงระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลทะเบียนประวัติราษฎร ด้วยเลขประจำตัวประชาชน เพื่อบริการข้อมูลบุคคลและบ้าน ตลอดจนภาพใบหน้า ภาพลายนิ้วมือ ให้แก่หน่วยงานภาครัฐต่างๆ และนี่เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ กับการออกบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ หรือสมาร์ทการ์ดระยะที่ 5 การเปลี่ยนแปลงการเชื่อมโยงฐานข้อมูลประชาชนกับการบริการภาครัฐ โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2559 กำหนดแนวทางการบูรณาการฐานข้อมูลประชาชนและการบริการภาครัฐดังนี้ 1. ให้สำนักทะเบียนกลางเป็นหน่วยงานกลางในการเชื่อมโยงฐานข้อมูลประชาชนของส่วนราชการ Population Information Linkage Center และทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการข้อมูลที่ส่วนราชการร้องขอ Gateway 2. ให้ส่วนราชการจัดทำฐานข้อมูลประชาชนของตนเอง โดยใช้เลขประจำตัวประชาชนเป็นดัชนี และปรับปรุงข้อมูลให้ครบถ้วน ถูกต้องเป็นปัจจุบัน 3. ให้ส่วนราชการที่มีฐานข้อมูลประชาชนจัดทำ service เพื่อรองรับการอ่านข้อมูลจากสำนักทะเบียนกลาง 4. ให้หน่วยงานปรับปรุงระบบการบริการประชาชนให้รองรับการอ่านบัตรและเชื่อมโยงระบบคอมพิวเตอร์เพื่อเรียกใช้ข้อมูลประชาชนจากหน่วยงานต่างๆผ่านระบบคอมพิวเตอร์ของสำนักทะเบียนกลางโดยมีความก้าวหน้าขับเคลื่อนเป็น3มิติดังนี้ 1. การเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบข้อมูลผ่านระบบการเชื่อมโยงฐานข้อมูลประชาชนกลางของกระทรวงมหาดไทย 2. การลดการใช้สำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนในการติดต่อราชการ 3. การปรับปรุงระบบการบริการประชาชนของส่วนราชการให้รองรับการใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวในการขอรับบริการและในปี 2564 คณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้กรมการปกครองพัฒนาระบบรองรับการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลหรือ Digital ID โดยมีแอปพลิเคชันไทยดีเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือไว้สำหรับยืนยันตัวตนในการทำธุรกรรมบนโลกออนไลน์และใช้แทนบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงได้อีกด้วย จากวิวัฒนาการงานทะเบียนจากระบบ Paper Based สู่ระบบดิจิทัลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งดำเนินงานโดยสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองจนปัจจุบันพัฒนาเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่สามารถให้บริการประชาชนโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดเพียงใบเดียวอีกทั้งยังพัฒนานวัตกรรมต่างๆเพื่อเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศในการเชื่อมต่อการยืนยันตัวตนจากทุกภาคส่วนเข้ามาไว้ด้วยกันรวมถึงการให้บริการประชาชนเชิงรุกมากขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้นโดยความร่วมมือกันของราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและเอกชนเพื่ออำนวยความสะดวกลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางและเป็นทางเลือกให้กับประชาชนในการเข้ารับบริการจากหน่วยงานภาครัฐอย่างสะดวกและเท่าเทียม และนี่คือความสำเร็จของการยกระดับการอำนวยความสะดวกและพัฒนางานบริการภาครัฐ ด้วยการทำงานแบบเปิดกว้างและเชื่อมโยงกันของงานบริหารการทะเบียน โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง Citizen Centric Government ด้วยสมรรถนะสูง ทันสมัย และมีประสิทธิภาพทัดเทียมกับระบบสากล